สวัสดีค่ะ มะเหมี่ยว webmaster ประจำเว็บไซต์ Dogilike.com กลับมาพบกับมะเหมี่ยวและหมอต้นได้ในรายการ Dog Close Up Zoom Zoom เป็นประจำทุกวันพุธที่ 4 ของทุกเดือนค่ะ โดยเราจะมาซูมกันในรูปแบบภาพเคลื่อนไหวเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพและทำตามได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับ Dog Close Up Zoom Zoom ในตอนนี้มะเหมี่ยวก็มีเทคนิคดีๆในการฝึกน้องหมาให้เดินคู่ไปกับผู้เลี้ยงมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ต้องฝึกน้องหมาก็เพื่อเป็นการแสดงความเป็นจ่าฝูง ให้น้องหมารู้สึกเคารพอำนาจของเจ้าของ เพราะในโลกของน้องหมา คนที่เดินนำหน้าก็คือจ่าฝูงนั่นเองค่ะ หากปล่อยให้น้องหมาเดินนำหน้า อาจส่งผลให้พวกเขาไม่เชื่อฟังคำสั่ง และมีพฤติกรรมก้าวร้าวได้ในเวลาต่อมาค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วมาดูกันดีกว่าค่ะว่า การฝึกน้องหมาให้เดินคู่หรือเดินชิดไปกับเจ้าของต้องทำยังไงบ้าง เริ่มจากการฝึกในสถานที่เงียบๆที่ไม่มีอะไรรบกวนสมาธิ ให้ผู้เลี้ยงนำขนมใส่กระเป๋าไว้ จากนั้นใส่ปลอกคอและสายจูงให้น้องหมา รวมทั้งพูดกับน้องหมาด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งและปลอบโยน จากนั้นเริ่มจัดระเบียบท่าทางของผู้ฝึกและน้องหมา โดยให้น้องหมายืนอยู่ทางด้านซ้ายของผู้เลี้ยง ในขณะที่เราถือปลายสายจูงไว้ด้วยมือขวา และรวบสายจูงที่เหลือมาเก็บไว้ที่มือซ้ายใกล้กับหัวของน้องหมา โดยควรปล่อยสายจูงให้ยาวกว่าช่วงตัวของเราและน้องหมาเล็กน้อย ไม่ควรปล่อยยาวจนเกินไป เพื่อที่ง่ายต่อการกระตุกสายจูงให้น้องหมาหยุดเดิน ค่อยๆเดินเป็นเส้นตรง ถ้าน้องหมาเดินนำหน้าให้หยุดเดิน แล้วค่อยๆกระตุกสายจูงเบาๆ พร้อมกับพูดคำว่าชิด เมื่อน้องหมาชิดตัวเราแล้ว ให้เราเอ่ยชมเขา พร้อมฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้องหมาจะสามารถจำคำสั่งได้ค่ะ จบการฝึกด้วยการให้รางวัลน้องหมาด้วยการสัมผัสอย่างอ่อนโยนพร้อมให้คำชม หรือให้ขนมสุดโปรดพร้อมลูบหัวให้กำลังใจเขาด้วยค่ะ แต่ในการฝึกมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งคือ ไม่ควรใช้เวลาฝึกติดต่อกันนานเกินครึ่งชั่วโมง เพราะจะทำให้น้องหมารู้สึกเบื่อต่อต้านและเครียดได้ค่ะ การฝึกน้องหมาให้เดินคู่หรือเดินชิดไปกับเจ้าของนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะจะส่งผลต่อการควบคุมพฤติกรรมของน้องหมา เมื่อเจ้าของต้องพาพวกเขาออกไปนอกสถานที่ น้องหมาจะอยู่ใกล้กับเจ้าของทั้งตอนที่ใส่และไม่ใส่สายจูง ซึ่งจะเป็นผลดีต่อตัวน้องหมาเอง เพราะน้องหมาจะอยู่ในสายตาของเจ้าของตลอดเวลา เป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุต่างๆด้วยค่ะ เพราะสุนัขไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จึงเป็นหน้าที่ของผู้เลี้ยงที่จะต้องดูแล ดังนั้น ถ้าสุนัขป่วยอย่าเพิ่งโทษสุนัข ให้หันกลับมาซูมดูพฤติกรรมการเลี้ยงของตัวคุณเองก่อนว่า คุณดูแลสุนัขของคุณดีแล้วหรือยัง แล้วกลับมาพบกับรายการ Dog Close Up Zoom Zoom ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันพุธที่ 4 ของทุกเดือน เพื่อนๆสามารถติดตามรายการของเราได้ที่ YouTube Dogilike Channel Facebook Fanpage Dogilike และเว็บไซต์ Dogilike.com สวัสดีค่ะ